ค่ะสวัสดี
สวัสดี สวัสดี FC ที่น่ารักค่ะ
จ้ะ
FC ที่น่ารักที่ติดตามแม่น้ำนี้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
มาแบ่งปันคือเก่าดักค่ะมื้อนี้มาเจอแม่น้ำนี้อีกคือเก่าเด้อค่ะ เด้อ
ครับ
มาแล้วเนาะหมูสุดเนี่ย
เสียดายเด้อค่ะเด้อ
บางหันฟันได้30 60 ฟันให้
ใช่ ค่ะบ่ตัดลงมาให้บางคนเพิ่นก็ไปตัดเอาเพิ่นก็ได้อยู่เพราะว่า 6006
อืม
เพิ่นบอกปู่บอก3ตัว603
ค่ะ
โอ้ปู่บอก603
ใช่งวดก่อนเม็ดเดียวบางคนคนว่า06มันออกดูแล้ว ก็เลยพากันเน้นเอาตะ03
ครับ
จุดทูบตรงไหนจุดทูบ3 4เทียก็ได้แต่
ได้
603
603จุดทูบแบบดอกเดียวถูกแบบ603
ปู่เป็นไฮโซ
แต่แม่น่ะมีใดเด้เพราะว่าได้ลอตเตอรี่หลายใบอยู่ลอตเตอรี่แล้วก็ได้ใต้ดินพร้อมเพราะว่าเมตตัดซื้อ
ค่ะ
นี่ล่ะเห็นบอกยังเทียอยากให้ตัดออกให้ FC บางคนน่ะ FC เพิ่นก็บ่ยอมตัดซื้อเด้แม่นี้อยากตัดออกมาให้ซื้อตามที่ตัดให้น่ะ
อืม
บางคนก็เน้นแต่3003พอ06ก็บ่เอาว่ามันออกดุเพิ่นมา
อืม
เพิ่นก็บ่เอางวดนี้ให้แบบ3ตัวแค่นั้นเด้อค่ะเด้อก็ตัดเอา3ตัวแล้วก็ตัดเอา
ฟันแล้วบอก
ฝันแล้วฝันปูมาให้3ตัวคือเก่าแล้วปูบอกว่าบ่ให้เอาอื่น คือให้ตัดจำนวนที่ปูเขาฝัน3ตัว
สามตัวหางเดียวให้พี่น้องไปตัดเอา
แต่มันเป็นเรื่องหนาคนลูกแฮงเด้เพราะว่าฝันได้3ตัวที่ปูให้แล้ว ก็เลยไปทำบุญอยู่บ้านดอนตูมไปทำบุญสังฆทานเฮ็ดแก่ละหูล่ะ ได้เลขโตเดียวกันกับเลขฝัน
โอ้
ได้603มีเลขถูกป้าพร้อมให้เบิ่งเลยคนลูกเลย
ได้เลข603
632
632
โตเดียวกันกับเลขฝัน
อืม
งวดก่อนก็จุดได้06
ค่ะ
งวดก่อนในโตเดียวเลยเด้06เด้ไปจุดหมองเก่าอีกวันพระเมื่อวานเนี่ย
ค่ะ
อ๋อแมน
ไปจุดกับหลวงพ่อองค์นี้ละแล้วก็ไปเฮ็ดบุญแบบเก่า ไปตัวเก่าก็เลยมั่นใจเด็กเจ้าของ ปู่บอกว่างวดนี้มึงนำเอาเลขอันนั้นเด้องวดบางนั้นมันออกวันเกิดหนู
ค่ะ
อืม
วันเกิดที่6วันที่6มันปะ
ใช่
ก็เลย06เป็นวันเกิดเจ้าของออกแล้ว
ค่ะ
เหลือพ่อสอเจ้าของพ่อสอเจ้าของบังเอิญมาตรงกับความฝันแล้วก็ตรงกับเลขถูกพ่อสอเจ้าของอ่ะ2332
อ๋อ
เป็นเลขที่มัก2332สิให้แค่นั้นเพราะว่าวันเกิดออกแล้ว วันเกิดที่6 เมษายนเขาก็เลยเอา0ใส่ดิ6ตัวเดียวเนาะ
ใช่
ก็เป็น06
แมน
วันเกิดออกแล้วเหลือพ่อสอกับอายุ
ค่ะ
ก็ต้องไปเน้นเอาอย่างหลายเลยเอาพ่อสออายุนะกับความฝันปูบอก3ตัวก็เลขถูกตัวเดียวกัน
จ้ะ
ว่าต้องไปเอาหลายตัวให้ FC ได้ตัวเดียวไปเลย
อ้าว
ปู่เพิ่นมาบอกจากมือเหรอครับ
เพิ่นมาบอกวันโกนทุกครั้งที่ปูมาบอกคือบอกวันโกนบอกก่อนวันพระคืนก่อนวันพระไหมเรากลับมาวันพระเมื่อวานเพิ่นเขียนน้ำหมากเขียนให้แบบเก่างวดก่อนน้ำหมากเขียนให้603งวดนี้เขียนให้คือเก่าเขียนให้632
เอาเขียน
6 3 2
3 632
632 632พิมพ์เลย
แต่ไปจุดธูปอีกเมื่อวานเนี่ยคนลูกแห้งจุดธูปได้ตัวเดียวกันอีกนี่เดในโทรศัพท์นี่ จุดธูปก็ได้632
อืม
มันสิเป็นเรื่องบังเอิญบ่มันก็ตรงกันแท้ สิให้แค่ซ้ำนี้เด้อค่ะแต่งวันนี้ฟันธงว่าบ่มีศูนย์
ค่ะ
บ่มีศูนย์
ปู่บอกว่าบ่มีศูนย์
ถ้ามีศูนย์เด้
ถ้ามีศูนย์ก็มาหอมแก้มแม่น้ำนี้เลยคือเก่า แม่นี้บอกแบบมั่นใจเลยบ่มีศูนย์
งวดนี้ไม่มีศูนย์
แมนเสีย
ถ้ามีศูนย์
มาหอมแก้มแต่เสียปู
งวดนี้บ่มีศูนย์ว่าสั่น
ใช่งวดก่อนแม่นี้ให้หกเลขวิ่งตัวเดียวหูบอย FC ทางเมืองนอกเขาได้เลขวิ่งน้ำแม่น้ำนี้เป็นแสนเลยโทรมาเล่นมือนี่เพราะว่าแม่นี้ให้เลขวิ่งตัวเดียวได้หก
ค่ะ
เขาเล่นเลขวิ่งหลักหกเลยงวดก่อนอ่ะ
งวดก่อนให้หกเนาะ
งวดที่ผ่านมาน่ะเออ คลาเขาติดตามเขาเห็นเหตุหกเลขเดียวเขาซัดเลขวิ่งเลขไว้แม่นน้อย
งวดนี้เลขวิ่งตัวใดค่ะ
มันเกิดแม่นี้ เลขวิ่งวันนี้ให้2กับ3
2 กับ 3
ใช่
เอาเขียนเลขวิ่งด้วย
เลขวิ่งมี2กับ3
ค่ะ
ข้างล่างเอาอันนี้ก็ต้องกลับก็ได้หรอกมีคนกลับโอ้
ว่าให้ตัดให้เป็นอะไร
แม่นี้สิเน้นให้2ตัวเด้อตัวที่เป็นเน้นหนักหมดนี่
งามๆเลย
ค่ะ
ค่ะ
3
3
6
6
กับ32
3 2
6336กับ2332ตัวเน้น
ค่ะ
เฮ็ดแดงให้เลย
ที่บ่ติดเลย
วงกลมให้แล้วเนาะครับเนาะ
จ้ะ
วงกลมให้สามสอง
แม่นี้สิปล่อยให้ตัวนี้แล้วพอโค้งสุดท้ายแม่นี้สิบ่ให้แบบนี้เด้แม่นี้สิให้ฟันธงแค่เม็ดเดียวให้มาเอาแค่ตัวเดียว แม่นี้สิฟันคักๆเราให้แค่เม็ดเดียว
ให้ฟันคักๆเลย
สิบ่ให้หลายตัวสิบ่ให้เลขใหญ่
วิ่งวิ่งวิ่ง3 กับ2บ่
ค่ะ
สิบ่ให้เลขใหญ่3กับ 2บ่
ค่ะ
วิ่ง3กับ 2
มีศูนย์บ่เอาศูนย์ใส่
งวดที่แล้ววิ่งหกงวดนี้วิ่งสามกับสอง
3กับ
ค่ะ
ค่ะ
2มี3กับ2
งวดที่แล้วเขา 06ด้วยเนาะงวดที่แล้วเขา06เนาะ
2คือ 32 ใช่ ใช่
ค่ะ
ค่ะ
32ถ้า3คือ32
ถ้าสามคือ32นะคะ
ใช่
สามคือ32นะคะ FC
มันสิคู่กันเลย
อันนี้เป็นตัวเน้นเลยเนาะ
อันที่ 2คือ3223ถ้าหลัก3ก็คือ6336เลขวันนี้สีมา63ได้อพี่น้อง63กับ23มันสิมาคู่กันเลยสิมานํกันเลยนั่นล่ะให้บ่ต้องไปเล่นหลายตัวให้ซ้ำนี้แล้วคือแล้วเลย
อื
บัดนี้ถ้ามาโค้งสุดท้ายเด้อกูว่าสิมาเน้นให้โค้งสุดท้ายสิเน้นให้ว่าให้ย้ำตัวใดตัวใดย้ำจังซี้
ม ค่ะ ให้ย้ำตัวใด
เออย้ำแค่ว่าในจำนวนนี้
จ้ะ
ลงพิมพ์
ละแล้วสิมาย้ำ
เพิ่นสิมาบอกอีกเทื่อนึงว่าตัวใดแต่
ด่วน
แม่น
ว่าชุดเต็มนี่คือชุดนี้
พิมพ์เสร็จเรียบร้อย
จ้ะแต่เพิ่นบอกว่าบ่มีศูนย์
บ่มีศูนย์
เอาชุดเต็มดู
เพิ่นบอกว่าบ่มีศูนย์ไผสิว่าศูนย์ก็สร้างผู้บอกว่าบ่มี
เอาชุ
เขียนแล้วโชว์หน่อยโชว์ให้ FC หน่อยครับ
ดเต็มนะคะอันนี้จะเป็นชุดเต็มนะคะ FC
คือบอกปากกาแดงมาขีด
วงแล้วค่ะ
สีน้ำเงินเลย
ก้มให้แล้วครับ
เพิ่นวงเน้นให้แล้ว
ลงให้แล้วนะครับ
เน้นนะคะเด้อเน้น
อ่ะเน้นตัวไหนแม่น้ำนี้
อ่ะเอาสี่ให้แน่ครับ
แม่นี้เน้น
ครับ
32กับ36
ค่ะ
อืม
6336
เอาสี่ไม่ก็นะครับตัวนี้
แม่นี้เน้นให้ตัวนี้เด้อค่ะเด้อเพราะสอแม่นี้
ครับ
32กับ6336
ครับ
แม่นี้มั่นใจแม่นี้สิหาลอตเตอรี่อย่างหลายเลย
3663
อืม
3223เพราะว่าเสียความฝันเจ้าของแฮง เพราะว่าวันเกิดออกแล้วเหลือพศกับอายุปู่บอก วันเกิดวันที่6ออกไปแล้ว06เหลืออายุของแม่น้ำนี้ครบรอบวันเกิดมันสิออกตลอด บัดนี้มันออกวันเกิดไปก่อนมันสิเหลืออายุกับพศ
ค่ะ
แต่อายุแม่น้ำนี้45นี่สิเอาลงบ่ อันนี้เป็นเลขบ่แม่นความฝันเด้
อืม
แต่เป็นเลขอายุแม่น้ำนี้
บ่ต้องดอกแม่น้ำนี่
บอกเพิ่นเอาก็ได้ดอก
เออบอกก็ได้อายุแม่น้ำนี้
บอก ในนี้เนาะ
ผู้ใดมักก็ค่อย
45
หัน
หา
อายุ
มาทางนี้
ว่ากัน
45
นะจ๊ะนิ่งๆก็ได้จ้ะเด้อให้ FC แคปหน้าจอกันนะคะ
นิ่งทางคุณก่อนเดี๋ยวค่อยมานิ่งทางนี้
อ่ะ
กล้องมันเยอะ
FC นะคะผู้ใดเข้ามาแคปหน้าจอนะคะ
รอแป๊บๆนะครับ
เป็นตัวเลขของแม่น้ำนีจะเป็นชุดเต็ม
เลขฝันกับเลขธูปตรงกันค่ะงวดก่อนธูปที่แม่น้ำนี้ไปจุดก็ได้06ค่ะ
อืม
ค่ะ
ในบ้านนี้เฟซแม่น้ำนี้เห็นเบิร์ดเด้อค่ะเด้อ06งวดก่อนไปจุดที่เดิมไปขอที่เดิมไป
ค่ะ
โอ้
ทำบุญที่เดิม
รถไหล
ได้ตรงกันกับเลขฝันค่ะ
ค่ะ
ได้5ได้6 3 2 เลขฝันฝันก่อนฝันคือมันโกน
ค่ะ
แต่เมื่อวานไปจุดธูปหลังปั๊บหลังความฝัน
ค่ะ
ก็ได้ตัวเดียวกัน
หมุนมาทางนี้
ก็เป็นหนาคนลุกอยู่ด้วยค่ะ
หน่อยนึง
มันตัวเดียวกัน
ทูปวันพระ
นิ่งๆหมุนไว้เถอะ
<laughs> ทางนี้ว่าท่านได้แคปอยู่
รวยมาวันนี้ เพราะมันเป็นโคจกดินนรกอยู่ซื่อ
<laughs> ทางนี้ว่าท่านได้ไปแล้วพี่น้องอะ
เอา นี่เอาได้แล้วได้แล้ว
เอากล้องมาก่อนจักหน่อย
พอแล้วล่ะพี่น้องเพิ่นเห็นตัวเลขแล้วล่ะเลขบ่หลายตัว
แคปหน้าจอเด้อค่ะ FC
แค่
หางเดียว
632หางเดียวแต่ว่าเพิ่นตัดเพิ่นแจงออกมาให้
ใช่เลขฝันค่ะเลขฝัน
FC กับ
6336มันกลับให้พร้อม
เพราะว่าปูเคยฝันบอก
พิจารณาเอาเด้อจ้า
มันก็เลยบ่หลาย
งวดก่อน 603
เอา
ก็คือว่าตัดออกมาก็ครบงวดนี้ปูมาบอกแล้ว บอก632ก็เลยเอาตามจำนวนที่เพิ่นบอก เพิ่นเอาน้ำหมากเขียนบอกคือเก่าค่ะ ก็เลยเสียความฝันของเพิ่น
อันนั้นแจงออกมาเนี่ยเขียนไปกลับให้พร้อมเรียบร้อยเด้อพี่น้อง
ค่ะไปกลับให้พร้อม
ครับ
ที่จริง
ที่เบิ่งเลขธูปบ่เลขธูปที่จุดมือ
มีเลขตรงๆ
งวดก่อนนี่อันที่เบิ่งบ่
สามตัวหางเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
632แค่นั้นเองนะครับส่วนตัววิ่งแบบนี้5กับ2เนาะ
3 กับ
ไหม 3
โอ้3
2
กับ
กับ
หา
2ค่ะ
2
ที่สอง
นั่นแล้วเท่าแล้วก็ลงหน้าลงหลังสั่นล่ะ
ก็ผิด
เลขวิ่ง3 กับ 2
ลองดูเนาะ
เอาก็เท่าตัว
ลองดู
เลขวิ่ง 3 กับ 2
เอาแม่น้ำนี่บอกปูเพิ่นแน่ให้ออกตัวนี้เด้อ
เสือว่ามาหอมแก้มแม่มีกับสีแดงท่านเขาสีลบตัวคนนมก็สีหอน
อ้าวขอพ่อใหญ่ก่อนแล้วพ่อใหญ่แก่แล้วที่เนาะ
อ่ะอธิษฐานปู
วิ่ง
อธิษฐาน
บอกปู
อ่ะ ขอพรปู่เด้อค่ะเด้อให้ FC ที่ติดตามแม่นมีทุกผู้ทุกคนให้มีโชคมีลาภนำกันเด้อค่ะเด้องวดนี้ปู่ให้ตรงๆเลยเด้อจะให้ได้ตัดเอาแบบตรงๆเลยอ่ะแบบ3ตัวเลย ออกมาคือว่า3 6 3 2ออกมาตามความฝันที่ปู่บอกเด้อหนูอยากให้ FC ที่ติดตามหนูถูกนำกันทุกผู้ทุกคนด้วยใจแม่น้ำนี้เด้อค่ะ ปู่ซอยลูกซอยหลานเด้อสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุนะครับ632นะครับสำหรับ
อ่ะคนลุก
ความฝันของแม่น้ำนีนะครับ
อธิษฐานว่าจังใดก็วังหันได้ยินบ่ชัด
กรกฎาคม
อธิษฐานว่าให้
68 นะครับ
FC ที่ติดตามแม่น้ำนี้ทุกผู้ทุกคน ให้ถือเลขนะแม่น้ำนี้3ตัว2ตัวเด้อค่ะเด้อแม่น้ำนี้ฝันได้632ถึงฝันถึงเลขธูปตรงกันเด้อค่ะเด้อแม่น้ำนี้ก็ให้ตัวเดียวเม็ดเดียวเราก็ตัดออกมาค่ะ ก็ให้ขอปูดลจิตดลใจให้เลขออกมาตัวนี้เด้อค่ะเด้อ ให้ FC ที่ติดตามมีโชคมีลาภนำกันคนไหนมีหนีก็ได้ปลดหนี้ปลดสินกันทุกคนค่ะ
ครับผม
สาธุค่ะ
ขอบคุณครับคุณแม่นี่ครับผม
แสดงว่าเป็นน้ำนี่ฝันก่อนพอไปจุดธูป
ฝันก่อนค่ะฝันคืนวันโกน
สาธุสาธุค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ